พี่น้องให้กินตังเห็ดหลวกใส่ผักขั้นจองใส่ข้าวปุ่นน้ำสาวยาดแล้วค่ะมุกกะตังเร็วๆนะคะพี่น้องตัเห็ดหลวกใส่ผักขั้นจองแล้วค่ะข้าวปุ่นอ้ยแต่แซ่บ สำหรับท่านผู้ชมเอฟซีบาจะเป็นฟังไทยฟังเล่านะคะหรือคิ่ติดตามรับชมมยู่ในตางประเศเนนะคะกัเดี๋ยวสาวยากินเพื่อนาะคะเอาเ็นว่าโควิซ่าจังมากนะคะผู้ใดอยากเมนูใดที่สาวยาห็นลงในคลิปสร้างใดเวยะค่ะมาเจอกันเดี๋ยวสาวยาก็ดสุกินนะคะหรือผู้ใดอยากให้สาวยากินย่งล่งคลิปให้เบิ้งกะบ,บอกเมื่อ้ด้ลยค่ะช่วงนี้บ่ได้ไปไซค่ะอยูห้องเฮดคลิปย่างเดียวะค่ะลักบน งานขังเว้นกันไปทํางานนะคะเหลือง,งานมากเลยหาเนี่ยมาเห็ดมากินกนนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสําหรับคลิปนี้สาวย่าต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปกินตาเห็ดลวกใส่ผักขั้นจองก่อนเนาะคะ่ะแล้วพอกันไหมในคลิปหนาเะาะคะ่ะสวัสดีค่ะ